ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องจุ่มเบบี้ทรี เลยนะคะ อันนี้เราเปิดง่ายมาก นี่นะคะก็จะเป็นของเราแบบนี้เลย
ตัวไหน
มาดูกันว่าเราอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวนี้นะคะ จะมาเปิด 1 2 3เฮ้ยได้ตัวที่อยากชอบด้วยค่ะนี่นะคะทุกคน จะเป็นตัวที่เรา
ไหนชูให้เพื่อนๆดูซิ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง มองนี่ มองกล้อง หนึ่ง สองสาม โอเค อ่ะ คลิปวันนี้คลิปสั้นมากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกเพื่อนๆสิว่าจะมาทำคลิปบาเลริน่าคาปูชิน่าตอนไหน
วันนี้นะคะ
ตอนไหนวันไหนมองกล้อง
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้จะทำคลิประบายสีอะไร
บาเลนีน่ากับปูจิน่า
ความจริงอ่ะเบบี้ทีพี่อยากได้ตัวนี้ อยากได้แมวม่วงนะเพราะมันน่ารักดีนะ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วค่ะใบบัว
บ๊ายบายนะคะ ดูเนี่ยมันจะน้อยมากเลยค่ะเพียงเนี่ย ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย